หนูไม่เคยสัมผัสอากาศแบบนี้เลยคุณพ่อ ถ้าอยู่กับคุณยาย คุณยายก็พาหนูอยู่แต่ในบ้าน ดีนะ ที่คุณพ่อมา ได้พา Nammon ออกมาข้างนอกบ้าน ว้าว มันเป็นอากาศที่ดีมากเลย Nammon ชอบ Nammon ชอบ กินนมไปด้วย สั่นกระดิ่งไปด้วย นอนชมวิวสบายสบาย ท้องฟ้าแสนจะกว้างใหญ่ โอ้โห ตาแป๋วเลย โอเค วันนี้พ่อจะพาลูกเดินชมวิวในหมู่บ้าน ได้เลย Nammon ก็จะไปชมวิวกับคุณพ่อ ได้ลูก เดี๋ยวพ่อจะพาลูกเดินชมวิวในหมู่บ้านเอง แต่ก่อนอื่นนั้นคืนใด ลูกขอกินนมให้อิ่มก่อนนะคะ ไม่ใช่ลูกอิ่มแล้วเหรอ นี่ดิ ลูกเล่นขวดนมแล้วนะ ไม่นะคุณพ่อ เนี่ย หนูกำลังคิดอยู่เลยว่า ถ้าหนูกินหมด มันก็ต้องเปลืองใช่ไหม งั้นหนูจะประหยัดไว้ โอเคลูก ปะ ชมวิวกันต่อไป บ้านโนนข่าซิตี้